กล้วยจะกล้วยกล้วยลูกใหญ่ๆใหม่ๆจากสวนเลยจ้า
เชอเมฉันอยากกินกล้วยอ่ะ
ฉันมีอยู่เจ็ดบาทอะ แกมีเท่าไหร่
ฉันมีสามบาทอ่ะ
โอ้ยก็ไม่พออยู่ดีอะ อืม งั้นเอางี้
กล้วยจะกล้วยกล้วยลูกใหญ่ๆใหม่ๆจากสวนเลยจ้า
กล้วยเฮียได้ขายไงอะ
อ๋อหวีละยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทเลยเหรอทำไมแพงจังเลยอะเออช่างมันเถอะซื้อเยอะไปขนาดนี้ยังไงก็กินไม่หมดอยู่ดีไปซีนเราไปกันเถอะ
เออเดี๋ยวก่อนสิครับ เอ่อถ้าพวกคุณกลัวว่าจะกินไม่หมด งั้นเอางี้เดี๋ยวผมแบ่งขายให้คุณแล้วกันครึ่งหวีสิบบาทครับ
อืม
เมย์ซื้อหน่อยเหอะฉันอยากกินอ่ะ
อืมก็ได้ก็ได้งั้นเอาครึ่งนึงแล้วกัน
โอเคครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เฮียทำอะไรอ่ะ
ก็แบ่งครึ่งให้คุณไงครับ
ไอ้ยาใครเขาแบ่งครึ่งกันแบบนี้ล่ะแบ่งครึ่งแบบนี้ฉันก็ขาดทุนแย่สิเอามานี่เดี๋ยวฉันแบ่งเอง โอเคเรียบร้อยอ่ะอีกครึ่งหนึ่งฉันคืนให้เฮีย
ไอ้ยา คุณแบ่งแบบนี้แล้วไอ้เปลือกกล้วยที่เหลือผมจะไปขายให้ใครล่ะ
ก็เปลือกกล้วยพวกนี้มันกินไม่ได้ซะหน่อยฉันจะเอาไปทำอะไรล่ะเฮียจะขายให้ใครก็ขายเลยแล้วกัน
แต่คุณแบ่งแบบนี้เท่ากับว่าคุณเอาไปหนึ่งหวีเลยนะ
หนึ่งหวีอะไรกันล่ะเปลือกฉันไม่ได้เอาไปซะหน่อย
นี่เมย์แกทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะเออเฮียเฮียไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจัดการสั่งสอนมันเอง แกแบ่งกล้วยแบบนี้เฮียเขาจะขายต่อยังไง
แต่เปลือกนี่มัน
ไม่ต้องพูดที่ฉันพูดมันถูกไหมล่ะเปลือกกล้วยพวกนั้นมันขายไม่ได้สักหน่อย
แต่ว่ามัน
ไม่ต้องพูดที่ฉันพูดมันมีเหตุผลไหมล่ะแกทำไม่ถูกต้องอ่ะไม่ต้องพูด
เออไม่พูดแล้วโอ้ย
น้อยแน่พูดแค่นี้ทำเป็นมาขึ้นเสียงใส่เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
อะไรวะซื้อกล้วยแค่นี้ทำไมต้องทะเลาะกันอย่างนี้ด้วย เอาเฮ้ยกล้วยกู แตงโมครับแตงโมแตงโมหวานสดๆจากสวนเลยครับ
เออเฮีย เมื่อวานตอนที่ผมมาซื้อแตงโมอ่ะเฮียบอกว่าถ้าไม่หวานอ่ะสามารถเปลี่ยนลูกได้ใช่ไหม
ใช่ครับผมพูดแบบนั้น
งั้นเฮียก็ลองชิมดูสิแตงโมเฮียไม่หวานเลยสักนิด
โหแตงโมลูกเบ้อเร่อเบ้อเทิ่มกินเหลือแค่นี้ยังจะมาบอกว่าไม่หวานอีกเหรอ
ผมกินเหลือแค่นี้ก็จริงแต่แตงโมเฮียไม่หวานเลยสักนิดไม่เชื่อเฮียก็ลองเอาไปชิมดูสิเอาลองไปชิมดู
ไม่หวานตรงไหนเนี่ยโคตรหวานเลย
เฮียเป็นเจ้าของร้านเฮียก็ต้องพูดว่าหวานอยู่แล้วสิ ไม่รู้อะไม่สนยังไงเฮียก็ต้องเปลี่ยนลูกให้ผมอะ
กูไม่อยากจะเถียงกับมึงละ เออนี่คนสวยครับรบกวนเชิญทางนี้หน่อยครับ ลองให้คนสวยคนนี้ลองชิมดูไหม เออคนสวยครับ ลองชิมแตงโมนี้ให้ดูหน่อยครับว่าหวานหรือเปล่า หวานไหมครับ
ไม่หวานใช่ไหมครับ
อืม
เออ ก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดีอะ
ตรงนี้ คุณตอบไปเลยว่าไม่หวานน่ะ เดี๋ยวถ้าเฮียเขาเปลี่ยนลูกแตงโมให้ผมนะ ผมยกให้คุณเลย
นี่นี่นี่มึงเห็นกูเป็นอากาศหรือไงเนี่ยพูดอะไรแบบนั้นเล่าเออนี่คุณสวยครับถ้าคุณบอกว่าหวานนะเดี๋ยวผมเอาแตงโมให้คุณฟรีสองลูกเลยครับ
เออคนสวยครับถ้าคุณตอบว่าไม่หวานนะผมเนี่ยเอาให้เลยสามลูก
เออนี่คุณสวยครับถ้าคุณบอกว่าหวานนะผมเอาแตงโมให้คุณสามลูกแถมเงินให้อีกห้าร้อยเลยครับ
หวานค่ะ หวานมากๆ หวานสุดๆเลย
เฮ้ยไอ้ยานี่พวกคุณเป็นพวกเดียวกันใช่ไหมเนี่ย แก๊งมิจฉาชีพเป็นพวกเดียวกันเหรอ เออ งอนเว้ย
คิดจะงัดกับกูเหรอแม่งเด็กไปไว้น้อง เออคุณสวยครับคุณรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมเอาแตงโมใส่ถุงให้แล้วก็เอาเงินให้คุณห้าร้อยนะครับ
ค่ะ
อืม แตงโมนี่หวานจริงๆเนาะที่รัก
อืม หวานมากเลยอะ
อืม ไอ้หมอนั่นโง่มากเลยเนาะหน้าตาก็ดี ไม่น่าโง่เลย แบบนี้อืม
ได้ฟรีมาอีกตั้งห้าร้อยแน่
ใช่ใช่